สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สาวสุรินทร์ถิ่นขแมนะคะ พาทุกคนมาเชิญชมที่เขาสวายนะคะ นี่นะคะ
เดี๋ยวเราไปดูต่อด้านในเลยนะคะ ขับรถเข้าไปด้านในเลยนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน
ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไร สำนักของหลวงปู่ดุลนะคะ ที่อุทยานพนมสวายนะคะ เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำบุญด้านในกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ขออีกครั้ง ระฆังหนึ่งสีแทนคำสวดมนต์หนึ่งคำ ไม่ได้เคาะเลยอะเรา
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง
นี่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปกราบหลวงพ่อดุลหลวงปู่ดุลเลย
เสร็จจากทำบุญหลวงปู่ดุลนะคะ เราต่อมาที่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนมาตีระฆังนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลตีระฆังไปก่อนนะคะ นะคะ ตีให้ครบนะคะทุกคน ใกล้แล้วนะคะ ทุกคนใกล้ถึงแล้วนะคะนี่นะข้างบนนะคะ เราเดินลงไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมากราบเลย เหนื่อยแล้วค่ะตอนนี้ นี่นะคะถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปกราบท่านกันเลยค่ะ เราได้กราบท่านเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปชมวิวด้านหลังนะคะ บอกเลยนะคะ ทุกคนข้างหลังสวยมากๆนะคะ วิวแบบเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ระเบียงทำใหม่แน่ตรงนี้
นั่นนะคะพาทุกคนเดินชมรอบ พระพุทธรูปเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยงามมากๆค่ะ วิวสวยมากนะคะทุกคน นี่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็น ทุ่งนาทุ่งไร่เป็นหมู่บ้านนะคะ เราอยู่สูงมากๆนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะคะ เดินรอบวนตรงนี้แล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะทุกคน นะคะ เราก็มากราบลาท่านแล้วก็กลับบ้านนะคะ